ไปเว้ยสัตว์เจอกู กูทันเว้ยของกูทันเว้ยของกูทันเว้ยถ้ามันตายนะ เราตายสักคนโอ้เรียบร้อยนี่ได้ ต้องพีชีพคนหนึ่งต้องพีชีพเอ้ยบีพีชีพบี พีชีพที กูได้2 1ไม่ใช่อ่ะ แตกหนึ่ง รอนะมันเลงเองนะ ได้ ไอ้ข่าวหน้าเองเจ็บ รอนะ ไอ้ข่าวหน้าเองเจ็บ สวยสวย ไปหาอีกตัวหนึ่งเอาตัวนั้นก็ได้แตกอีกตัวหนึ่ง แตก แตกไอ้สัตว์ ล้างบ้านล้างบ้านไปหนึ่งระวังนะเองโดนนะ ยิงได้ใช่ปะเอ้า แตกหนึ่ง แตกสอง แตกสาม เออแตกละแตกหมดละ อุ้ยเชี่ยเกือบตายสัตว์ แตกหมด ยิงคนละนัดนะแล้วเราก็ยิงแตกหนึ่งแล้วก็เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ แตกสองแตกสองแตกสองยิงต่อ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 เช่นยิงเช่นยิง เช่นยิงเช่นยิง อัดเข้าไปอัดเข้าไปแสนไม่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 ตัวเขา ระวังถอยมาถ้าไม่ไหวถอยมา เฮ้ยเอามาดิ มาดิเอา คนละหลังแล้วไอ้เหี้ยมาช่วยกันช่วยกันแตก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 แสนไม่แตก โอ้กูตกเลยโอ้กูตกกูตก สวยพี่รู้ ยังไงวะ แตกแตกพี่รู้ แตกพี่รู้ เฮ้ย เอ้า
ถูกไม่เอาใบเดียวก่อน มันต้องมีอะไรสักอย่างที่มันสาม
มันได้มันรับภูมิพี่
ต้องเก็บของก่อน
เก็บบัตรสั่งทำยัง
รอดูมึงรอดูความชิบหายของมัน ว่ามันจะขายได้หรือเปล่าไอ้เหี้ย
รอดูเลยกูจะรอดู
เฮ้ยได้ อะไรแตกอะไรแตก
หัวเทพ แตกหนึ่งแตกหนึ่งเทพ เออเทพ เทพตัวหลังเจ็บ ตัวหลังแตกเอาดิเทพหัวตัวเทพ ตัวเทพ แตกหมดเหรอเจ็บ มันอยู่ไหนอยู่ข้างบน ไม่ได้เทพอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนี่นี่ ไปไปมันจะลงมันจะลง เอ้า แตกแตกแตก แตกสองเอ้ยไม่ใช่นี่หว่า เทพนาเจ็บแล้ว ไม่เดียวเอง หิวของก่อน เทพหัวตัวแตก แตก เทพลงได้ปะระวังนะเทพ หลังเข้า เทพลองมันเยอะเข้าลงมาได้ปะ อาช่วยอย่าแตกเทพ อัดมืดอัดมืดอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงได้ซองไอ้เหี้ย เย็ดด้วยนี่หว่า เจอแล้วหนึ่งตัวแตกหนึ่งซองแตก แตกสอง แตกสาม เจ็บแล้วเทพ แตกหนึ่งเทพ แตกสอง เทพเก็บของไปเทพเก็บของไป เทพเก็บของไป เทพเก็บของไปเลยอาจริงเอง มาทำเลย เอ้าแล้วก็ไม่มีใครมาช่วยนะ เอาดิเอาดิ เอาเลยสวยสวยแตกหมดเหลืออีกตัวนึงปะ เนี่ยตัวนึง แต่สัตว์ ลูกกะหรี่ แตกไหมแตก ช่วยได้ใช่ไหมตรงเนี้ยผมตรงหินเนี่ยช่วยได้ใช่ไหม แตก ฮะเอาแวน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  ไม่รู้กูดันแล้วไอ้สัตว์ หาแวนเลยไอ้สัตว์หาแวนเลยนั่นน่ะแวนละตรงหินตรงหินตรงหินจะดิดจะดิดจะดิด ยิงยิงก่อนยิงก่อนยิงยิงยิงตรงหินตรงหิน นั่นน่ะดิดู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 เฮ้ยยังไม่ดิ กูขอเลยไอ้สัตว์กูขอแวนเลย วายโง่ เอ้าเสร็จไหม ตัวนักเรียน ตัวนักเรียน ตัวนักเรียนเจ็บมากเม็ดเดียว เทพ ตัวสวยเทพไอเก็บให้ ไหนไหน กูได้ไม่รู้ กูโดนอะไรไม่รู้ กูโดนอะไรไม่รู้กูจะแตก กูโดนอะไรไม่รู้พิเชษ สวย พิเชษยิงมัน แตก ไหน หัวตัวเม็ดเดียว ไม่ หัว พิเชษเอาใหม่ที สวยพี่ อีกตัวนึง หาดิพี่เชษ ตัวหัว ตัวหัว อ๋อ พี่เชษทุกคนเจอเลย กูหนีเลยกูหนีก่อน ไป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  แตงหนึ่ง ไปไป ไปไป แตงหนึ่ง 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 ตัวสอง แมวตัวแตก เก็บใหม่ดิ เก็บใหม่ดิ เออ ยิงให้ได้ยิงให้ได้ระวังโดนสวน แตกเก็บ นี่หน้ากูหน้ากู เต้ยหน้ากูเต้ย เจ็บแล้วเต้ย แตก เชี่ยกูไม่มีตู้ว่ะของกูจะระเบิดแน่เลย เอาไงดีเต้ย ลงยากว่ะ เต้ยแตก สวยเต้ยสวยมาก โอเคเต้ยทำมาแตกหนึ่งเต้ย เก็บ เต้ยระวังเต้ยระวังเต้ยแตก สวยเต้ยสวยเต้ยโคตรเวอร์นะโฟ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  หัวสองกูได้เว้น